โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับช่อง Mrfuseop เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม LINE RANGERS นะครับ วันนี้มีเขาเรียกว่า เพิ่ม buff มาใหม่ เพิ่มโอกาส รับบราวน์และมูนนะครับ ก็นี่ก็ปลายเดือนนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มไปเลยนะ มี 67 นะครับ แต่สุ่มได้แค่ 65 นะ โอเค เราไปเริ่มดีกว่า ไม่รอช้านะครับ ตัวแรก โคนี่แชมเปญไป1ดอกครับ ตัวที่2ครับผม มูนอัศวิน โอ้ my god Jesus เกม มืด โอ้โหนี่กองเชียร์ครับ เดี๋ยวผมเปิดถูกเลยใช่ไหม เปิดถูก โอเค ตอนนี้เหลือ 40 ปึ๊บ โอ้โห ปีโก้ โอ้ สุ่มต่อ ฮึบ เอาฮึบ ต้องมาละ มาละ ขอร้อง ขอร้องไม่เอามูล เอาบราว บราวแสง บราวเหมือนกัน บราวนี่นักสะสม เคสุ่มต่อเลยนะครับ คราวนี้เราต้องเอาให้ได้นะ เดี๋ยวเดือนหน้าจะเป็นโคลาโบแล้ว ซึ่ง มันจะถึงเวลาสุ่มเกียร์ อุ้ยบราว อุ้ย ขอพูดก่อนเลยดีกว่านะครับ เดือนหน้าได้สุ่มแน่นอนนะ ถ้าโคลาโบมานะครับ 3,000 เพชรละ ผมสุ่มแน่ๆ แน่นอนนะครับ ก็สุ่มได้การันตีครั้งหนึ่งนะ นี่ก็ ถ้าวัดจากตอนนั้นนะครับ ก็ประมาณ โอ้ ประมาณเก็บกว่า 10 กว่าเดือน เลยนะครับ ประมาณ 9 ไม่ 8 8 9 เดือนประมาณนี้นะครับ เก็บนานมากสุดๆนะครับ ไม่ได้เติมเลยนะ อันนี้คือไม่ได้เติมเลย โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเลยดีกว่า เหลือ 30 ใบละ โอเค จะได้ไหม ถ้าได้มาคือดีมากสุดๆนะครับ มันคล้ายๆกับเจสสิก้าแสงนะครับ ดัมปี้บุตรชายแห่งมังกร โอ้โห กังฟูเลย โอเคครับ ลูกสุ่มต่อเลยนะ ฮึบ ฮึบ นาวิกโยธิน โอ้ย เสียงข้างบ้านก็ ดังเหมือนกัน เปิดเพลงหน้าบ้านเลยครับ ขออภัยเสียงรบกวนครับ ฮึบ โอ้ กีโมโนส กีโมโน ขอร้องขอบาวเถอะ please Please บราวครับ บราวโต้ขึ้น โอ้เหลือ2รอบละ เดี๋ยวนี้เราสุ่มไปกี่ตัวละ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ้าวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สุ่มไป11ตัว แล้วนะครับ11ตัว โอเค เอาฮือปึ๊บปึ๊บไม่ทันตั้งตัว โอ้ยบราว จะไม่ได้จริงโง่ ถามจริง ได้มาก็ดีนะครับอยากได้นะครับตัวมันก็เก่งดีนะ ขอร้อง อันสุดท้ายละ อันสุดท้ายแล้วต้องออกละ ต้องออกละ ออกไหมจะออกไหมออกจะออกไหม ประธาน KSM โอเคเลย โอเค สรุปก็คือ ตัวไหนใช้ได้บ้าง โคนี่ตัวเดียวแต่ผมไม่ใช้นะครับก็คือ รวมๆก็คือโคตรเกลือนะโคตรเกลือ13ตัวนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันเดือนหน้าเลยนะครับก็ จะเป็นโคลาโบหรือเปล่าน่าจะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปดูนะครับว่ามีโคลาโบอะไรนะครับ คำใบ้เขาบอกว่าเป็นโคลาโบที่ ไม่ใช่ดราก้อนบอลแน่นอนไม่ใช่ดราก้อนบอลกับ ดาบพิฆาตอสูรนะครับเขาบอกว่าดังมา1 ปีถึง2 ปีประมาณนี้นะครับ น่าจะมีซีซั่นเดียวนะถ้าผมจำไม่ผิด ก็ที่ผมเดาก็น่าจะเป็น หมาเวทผนึกมารนะ อาจจะใช่หรือเปล่านี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันนะครับเดือนหน้า โอเคคลิปนี้มีไว้แค่นี้ครับสวัสดี ขอบคุณสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ